สวัสดีครับผมเบียร์รถบ้านคุณจัดชัยนะครับผมวันนี้มีรถเข้าใหม่ประจำโชว์รูมมาแนะนำนะครับเป็นรถสไตล์ เอส ยู วี ในค่าย Mazda นะครับนั่นก็คือเจ้า Mazda CX-five คันนี้เลยนะครับต้องบอกก่อนครับว่า Mazda เนี่ยช่วงหลังๆเนี่ยเขาทำรูปลักษณ์แบบว่ารูปโฉมเนี่ยของตัวรถค่อนข้างดูดุดันมากแล้วก็เทคโนโลยีของเขาเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะนะครับเป็นรถที่แบบน่าใช้มากก็ในส่วนของตัว Mazda CX-five นะครับวันนี้จะมีสองแบบด้วยกันนะครับก็แบบหนึ่งเป็น สองจุดศูนย์ ลิตรเบนซินนะครับแล้วก็ สองจุดสอง ดีเซลนะครับแต่รถที่จะมานำเสนอวันนี้เป็น สองจุดศูนย์ SP ตัวเบนซินนะครับซึ่งเป็นตัวท็อปของเครื่องเบนซินเลยนะครับเดี๋ยวเราไปชมเรื่องตัวรายละเอียดรถครับว่าจะน่าใช้มากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวไปชมกันในรถเข้าใหม่ประจำโชว์รูมครับผม ก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะไปชมในส่วนของตัวรายละเอียดของรถนะครับเดี๋ยวขอแจ้งก่อนแล้วกันนะครับว่าคันนี้เป็น Mazda CX-five นะครับผม สองจุดศูนย์ SP เป็นตัวท็อปของเครื่องเบนซินนะครับเป็นขับเคลื่อนแบบสองล้อนะครับผมก็คันนี้เป็นโมเดลนะครับปี สองพันสิบเจ็ด แต่ว่าจดทะเบียนในปี สองพันสิบแปด นะครับสภาพก็คือตามนี้เลยนะครับเป็นสีบรอนซ์เงินเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับก็คือต้องบอกก่อนครับว่า คันนี้นะครับเป็นรถมือเดียวลำดับเดียวนะครับก็เดี๋ยวเริ่มดูตั้งแต่ด้านหน้าก่อนนะครับ Mazda เขาจะออกแบบมาเนี่ยตัวนี้กระจังหน้าเนี่ยค่อนข้างดูดุๆเลยนะครับบวกกับตัวโลโก้ Mazda นะครับถ้าเกิดว่าเป็นตัวท็อปเนี่ยโลโก้ตรงข้างหน้าตัวนี้นะครับจะฝังด้วยตัวเรดาร์ เรดาร์ทำหน้าที่อะไรบ้างนะครับก็ตัวนี้นะครับในการเตือนกะระยะรถด้านหน้านะครับระบบ cruise control นะครับแล้วก็ระบบแบบว่าการเตือนออกนอกเลนอะไรพวกนี้คือจะอยู่ในตัวเรดาร์ตรงโลโก้ด้านหน้านี้หมดเลยนะครับซึ่งตัวนี้เทคโนโลยีของเขาก็ค่อนข้างที่จะทันสมัยขึ้นมานิดนึงนะครับแล้วก็ไล่ในส่วนของตัวไฟด้านหน้า เป็นตัวแบบว่าตรงนี้จะเป็นตัววงแหวนนะครับแล้วก็จะมีตัว Daytime Running Light นะครับตรงนี้ไล่มาเลยไฟด้านหน้าเขาค่อนข้างที่จะแบบดูดุดุนิดนึงนะครับดูแบบว่า ดูดุดุอ่ะคือแบบน่าใช้นะครับตรงนี้ไล่ลงมาด้านล่างนิดนึง ตัวนี้เป็นตัวไฟตัดหมอกนะครับเป็นหลอด แอล อี ดี เล็กๆแค่นี้แต่ดูภาพเนี่ยค่อนข้างที่แบบว่า คุณภาพแบบสูงมากแรงมากเลยครับไฟแบบว่าสามารถมองผ่านทะลุพวกหมอกพวกอะไรได้เลยตามสบายเลยนะครับแล้วก็ตัวด้านหน้านะครับก็จะมี park sensor นะครับมีมาให้ทั้งหมดสี่จุดคือคันนี้จะมีให้ทั้งหมดแปดจุดนะครับหน้าสี่แล้วก็หลังสี่ นะครับคันนี้ก็จะมีในส่วนของตัวชุดแต่งเนี่ย มีมาพร้อมหมดเลยนะครับเดี๋ยวไล่มาเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวล้อแม็กเป็นตัว two-tone นะครับก็จะมีเป็นตัวสีเทาตัดด้วยหน้าเงานะครับตัวนี้ที่ให้มาจากโรงงานเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนตัวแม็กขอบสิบเก้าเลยพูดง่ายๆนะครับแล้วก็ดอกยางเนี่ยคือยังหนาๆร่องลึกๆนุ่มๆยังใช้ได้ยาวๆเลยตรงนี้อ่า นะครับไล่มาเรื่อยๆครับตัวกระจกมองข้างตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวไฟ เลี้ยวแบบ แอล อี ดี มาให้ด้วยเลยนะครับ อ่าแล้วก็สำหรับเจ้าตัวนี้ นะครับมา Mazda เนี่ย กุญแจนะครับตัวนี้ก็คือจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับมีสามปุ่มนะครับก็คือมีปลดล็อกนะครับแล้วก็ล็อกรถแล้วก็ในส่วนของตัวเปิดท้ายด้วยไฟฟ้าที่รีโมทได้เลยนะครับระบบของตัวเปิดกุญแจตัวนี้ก็จะเป็นแบบว่าตัว Smart Entry แล้วนะครับก็คือไม่ต้องกุญแจไขเลยเลยก็คือแค่กดปุ่มก็เปิดประตูได้เลยนะครับตรงนี้ อ่าเดี๋ยวเราไล่กันมาเรื่อยๆเลยแล้วกันเนาะ นะครับส่วนตัวด้านหลัง นะครับก็จะเป็นไฟแบบว่า แอล อี ดี นะครับแต่ว่าคือมองดูแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะเล็กนิดนึงนะครับสำหรับตัว เอส ยู วี ของ Mazda เนื่องจากว่าด้านท้ายเขาอาจจะกว้างหน่อยแต่ว่าไฟเขาออกแบบมาแบบค่อนข้างเล็กคือมันดูแบบว่าแนวแบบเฉียบๆสปอร์ตสปอร์ตอะประมาณนั้นของ Mazda เขาเนาะ ก็ด้านหลังนะครับเซ็นเซอร์ก็มีมาให้สี่จุดนะครับแล้วก็ตัวท่อเนี่ย เบนซินเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับท่อเป็นท่อคู่สองฝั่งตัวนี้ไม่ใช่เป็นท่อหลอกนะครับเป็นท่อจริงนะครับหม้อพักตรงกลางแล้วหม้อพักตรงกลางมาแล้วก็ออกท่อสองฝั่งอย่างนี้เลยนะครับใช้งานได้จริงนะครับอ่า แล้วก็ในส่วนของตัวด้านท้ายนะครับตัวนี้ก็คือตัวนี้สามารถเปิดด้วยฝาท้ายอ่าไฟฟ้านะครับที่รีโมทได้เลย นะครับตัวนี้คือค่อนข้างโอเคเลยนะครับ เดี๋ยวให้มาชมตัวด้านท้ายด้านหลังกันนิดนึง นะครับสำหรับเจ้า ซี เอ็กซ์ ไฟว์ คันนี้ คันนี้เป็นแบบห้าที่นั่งนะครับห้องสัมภาระเก็บด้านหลังค่อนข้างกว้างนะครับต้องบอกเลยค่อนข้างกว้างถือว่าโอเคนะครับถือว่าโอเคเลยนะครับแล้วก็มีตัวนี้ออปชันเนี่ยคือมีมาให้ตัวนี้เป็นแผง นะครับบังสัมภาระบังสายตากันโจรกรรมได้ตัวนี้มีมาให้พร้อมหมดเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนิดนึงตัวเบาะของ รถ เอส ยู วี เนี่ยถ้าเกิดเป็นรุ่นค่ายอื่นอ่ะบางทีเราจะต้องไป ปรับข้างในพับข้างในนะครับแต่ว่าเจ้าตัว Mazda คันนี้คือเขามาให้เลยก็คือ ไม่ต้องไปเดินไปอ้อมในนะครับสามารถแบบว่าพับเบาะได้ตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับตัวนี้มันก็พับได้เลยนะครับตรงนี้แบบว่าค่อนข้างที่จะโอเคเลย นะครับก็คือพับได้เลยอ่าอย่างเงี้ยครับ แล้วตรงนี้ถ้าเกิดว่ามันเกะกะก็คือสามารถเอาออกได้ง่ายๆนะครับก็คือแค่แบบว่าดันนี้ออกแค่นี้แล้วก็เก็บนะครับตัวนี้ก็ระนาบลงไปได้เลยซึ่งตรงนี้ผมว่า Mazda เขาออกแบบมาโอเคนะ คือแบบน่าใช้เลยแหละ อ่ะ ก็สามารถปิดที่ตัวปรับตัวนี้ได้ด้วยนะครับตัวนี้ดีหนึ่งเราจะเอาปรับระดับแค่ไหนก็ได้นะครับเห็นไหมครับ ก็คือสามารถแบบว่า ค่อนข้างสะดวก คือเทคโนโลยีของ Mazda คันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเขาแบบล้ำล้ำจริงๆนะครับถ้าเกิดเปรียบเทียบในพวกค่าย เอส ยู วี ด้วยกันคือเขามีแบบว่าออปชั่นค่อนข้างแบบแหวกฉีกแนวมาค่อนข้างดีเลย อ่ะ เดี๋ยวไปดูในส่วนของตัวภายในรถบ้างแล้วกันนะครับผม นะครับเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของตัวภายในกันบ้างนะครับว่าจะมีออปชันอะไรมาบ้าง เริ่มตั้งแต่ตัวเบาะก่อนเลยนะครับ เบาะเนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวเป็นเบาะปรับไฟฟ้าได้แปดทิศทางเลยนะครับสำหรับนี้ตรงคนขับนะครับผมแล้วก็มีตัว Memory Set เบาะให้ด้วยนะครับก็นี้สามารถบันทึกความจำการเซตค่าเบาะได้เลยได้ถึงสองตำแหน่งนะครับ ไล่มาเรื่อยๆนะครับตั้งแต่ตัวตรงคอนโซลเลยคอนโซลตรงนี้แบบว่าเป็นหนังแบบเอฟสีได้เทาๆเนี่ยคือผมว่ามันล้ำดีนะตรงนี้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับพวกแบบว่าอ่ะจะมีลายไม้ตรงนี้ ต้องบอกก่อนครับว่าถ้าเกิดเป็นรถ คล้ายๆอื่นหรืออะไรพวกนี้ถ้าเกิดเป็นตรงนี้เป็นลายไม้เนี่ยคือเขาจะเป็นแบบคล้ายๆแบบ อ่าเป็นไฟเบอร์หรือว่าเป็นพลาสติกเป็นลายไม้ในตรงนี้แต่ว่าเจ้า Mazda คันนี้คือเขาเอาเป็นไม้จริงๆเลยนะครับมามาใช้เลยนะครับตรงนี้ อ่า นะครับแล้วก็พวงมาลัยนะครับตัวนี้เป็นแบบว่า พวงมาลัย multifunction นะครับทางโซนด้านซ้ายตรงนี้ก็คือปรับโหมดในส่วนของตัวพวกเครื่องเล่นเครื่องเสียงความบันเทิง ทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็มาในส่วนของตัวด้านขวามือของพวงมาลัยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นระบบแบบ cruise control นะครับบล็อกความเร็วนะครับกะระยะที่ด้านหน้าซึ่งตัว Mazda ตัวนี้เขาทำมาได้คือหมายถึงว่า ข้างหน้าขับเร็วก็ปรับเร็วได้นะครับก็คือข้างหน้าขับช้าก็คือช้าตามข้างหน้าซึ่งตัวนี้เขาดีไซน์ออกมาค่อนข้างล้ำนิดนึงนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวจอนะครับ Mazda เนี่ย เป็นรุ่นแรกๆนะครับในรถ พูดง่ายว่าในรถ ตลาดรถญี่ปุ่นเนี่ยนะครับเขาทำตรงนี้เป็นจอขึ้นมา เหมือนกับพวกรถ ยุโรปเลยนะครับเป็นค่ายแรกๆเลยเป็นจอขึ้นมาแต่ว่ารุ่นก่อนๆหน้านี้มันจะไม่ได้อยู่บนนี้อาจจะอยู่ข้างล่างลงมานิดนึงแต่ตรงนี้ก็คือทำขึ้นมาเพื่อแยกจากคอนโซลไปเลย นะครับก็จากช่องแอร์กับตรงนี้แยกกันไปเลยก็ถือว่าโอเค นะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวแอร์นะครับก็จะเป็นตัวแอร์อัตโนมัติ นะครับเป็นตัวแยกโซนได้ซ้ายขวา นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญคือตัวนี้เป็น ดี วี ดี มาให้แล้วนะครับสำหรับเจ้า Mazda เนี่ย นะครับส่วนตัวเกียร์ก็เป็นเกียร์ตรงๆธรรมดาปกตินะครับมีโหมดสปอร์ต นะครับหรือว่าจะเล่นเป็นแบบ manual ได้นะครับเล่นแบบ manual ก็คือแบบปรับมาแล้วก็ตบเข้าซ้ายเนี่ยขึ้นลง นะครับตอนนี้ก็คือสามารถเล่นได้เลยแต่ว่ายังไม่มี Paddle Shift นะครับ Paddle Shift ตัวนี้ยังไม่ได้มีมาให้ นะครับอ่าแล้วก็ตรงเนี่ยครับเอกลักษณ์ของของ Mazda เขาเนี่ยตรงเนี้ย ถ้าเกิดว่าใครเคยเห็นนะครับก็มันจะอยู่ในพวกเบนซ์ บี เอ็ม อะไรพวกรถยุโรปอะครับคือสไตล์เขาจะแบบว่าค่อนข้างไปแนวทางนั้นเลย นะครับก็ถือว่าการออกแบบของเขามาตัวนี้ค่อนข้างที่จะล้ำค่อนข้างโอเคเลยนะครับคอนโซลอะไรพวกนี้เป็นลายไม้เป็นแบบว่า ไม้จริงๆเลยนะครับตัวนี้ที่เอามาใช้ นะครับเป็นเบาะหนังทั้งหมดเลยนะใช้มากๆ <coughs> นะครับผมแล้วก็คันนี้อ่าเดี๋ยวแจ้งนิดนึงครับเลขไมล์นะครับเลขไมล์ของเรานะครับคันนี้รถปี สองพันสิบเจ็ด จดปี สองพันสิบแปด นะครับประมาณ สาม ปีนะครับเลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะครับซึ่งเป็นรถมือเดียวลำดับเดียวนะครับผม อ่ะเดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยวเราไปชมตัวเครื่องยนต์กันบ้างครับว่าจะเป็นแบบไหนเนาะอ่ะก็มาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันบ้างนะครับผมต้องบอกก่อนครับว่าคันนี้เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซิน Skyactiv หรือว่า สองพัน ซีซี นั่นเองนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบนะครับกำลังสูงสุดนะครับหนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงม้านะครับที่ หกพัน รอบต่อนาทีนะครับผมแล้วก็แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสิบ นิวตันเมตรนะครับที่ สี่พัน รอบต่อนาทีนะครับถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวเกียร์เนี่ยเป็นเกียร์ออโต้หก สปีดเลยคันนี้นะครับสามารถรองรับมาเชื้อเพลิงนะครับตั้งแต่ อี สิบ อี ยี่สิบ อี แปดสิบห้า แล้วก็ Octane เก้าสิบห้า ได้เลยสบายสบายเลยนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองนะครับของเจ้า Mazda CX-five คันนี้นะครับผมก็ต้องบอกกันเลยว่าค่อนข้างประหยัดนะครับผมก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ กิโลลิตร ถือว่าโอเคนะครับได้รถแบบสไตล์นี้ไปใช้อะไรอย่างนี้นะครับก็ตัวเครื่องยนต์โครงสร้างอะไรพวกนี้ถือว่าโอเคเลยแบบเดิมๆเลยนะครับก็อย่างนี้นะครับผมก็ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับแล้วแบบว่า กลัวว่ารถจะมีปัญหาไหมรถการชนหนักมาไหมหรือว่าอะไรอย่างนี้ไหมนะครับต้องบอกก่อนเลยครับว่ามาที่เบียร์หรือว่ามาที่รถบ้านคุณจัดชัยตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะครับว่าจะดูเป็นหรือดูไม่เป็นนะครับผมตัวเครื่องตัวถังเนี่ยเรามีการรับประกันให้นะครับ โดยของเราเนี่ยจะมีการออกใบรับประกันให้ด้วยเลยนะครับถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดดูรถไม่เป็นนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นออกใบรับประกันจากรถบ้านคุณจัดชัยนะครับเป็นใบรับประกันตัวถัง ไม่มีการชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำน้ำท่วมใดๆมาทั้งสิ้นเลยตรงนี้นะครับสามารถสบายใจได้เลยเท่านั้นยังไม่พอครับผมยังมีการตรวจสอบจาก Good Inspection นะครับ Good Inspection คืออะไรนะครับผมต้องบอกก่อนเลยว่า Good Inspection เนี่ยเป็นการตรวจสอบคุณภาพรถมือสองนะครับซึ่งใช้ระยะเวลาในการตรวจต่อหนึ่งคันเนี่ยประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงเลยนะครับเป็นบริษัทชั้นนำจากญี่ปุ่นนะครับซึ่งมีการ dealer มาอยู่ในไทยนะครับเราก็ให้มาตรวจสอบนะครับซึ่งจะไม่ได้ทุกคันนะครับต้องบอกก่อนเลยรถต้องสภาพเนี้ยบจริงๆถึงจะมีการออกใบ Good Inspect นี้ออกให้นะครับซึ่งมีมาตรฐานแน่นอนนะครับถ้าเกิดซื้อรถกับทางเบียร์หรือทางรถบ้านชัยไม่ต้องห่วงครับว่าจะมีการย้อมแมวไหมหรือขายฝันไหมนะครับมาชมมาทดลองขับได้ทุกวันนะครับคันนี้เป็น CX-five นะครับผมเครื่อง สองจุดศูนย์ SP เป็นตัวท็อปเครื่องเบนซินนะครับ โมเดลปี สองพันสิบเจ็ด จดปี สองพันสิบแปด นะครับรถมือเดียวป้ายแดงนะครับอ่าเลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะครับราคาจำหน่ายคันนี้อยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นนะครับได้รถสภาพแบบนี้ไปใช้ค่อนข้างคุ้มนะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักหรือว่าโทรมาหาเบย์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เจ็ด หก นะครับสุดท้ายนี้ฝากนิดนึงครับฝากกดไลค์กดแชร์ในช่องของเบียร์ให้ด้วยนะครับยังไงเพื่อไม่พลาดรถดีๆกันยังไงวันนี้เบียร์ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ